สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพะเยาภาคสองครับสำหรับตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวจังหวัดพะเยานะครับ แล้วเราจะมีโปรเจกต์เล็ก ๆ อะไรที่จะสร้างประโยชน์ให้กับจังหวัดพะเยาได้บ้าง เราไปติดตามชมกันเลยครับผม ผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับหนึ่งในทีมงานนะฮะ เรามีโครงการอะไรที่จะทำเกี่ยวกับพะเยาครับ
เกี่ยวกับพะเยาเหรอฮะ
ครับผม
ก็ จากที่คุยกับเพื่อนอ่าทุกคนแล้วนะฮะแล้วก็ คุยกัน คุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ พอนึกถึงว่าจะทำโครงการเนี่ยก็เลยว่า อ่าช่วงเดือนช่วงเดือนเดือนไปที่แล้วเนี่ย
ที่ผ่านมา
อ่าใช่เกิดเหตุการณ์อ่าไฟไหม้
อือฮึ ใช่มี
ไฟป่ามีควันมีมลภาวะเออมีมลภาวะ
อ๋อมีหมอกควัน อือฮึ
แล้วตอนที่เราได้ไปทำงานภาคแล้วอ่ะไปกับภาคแล้วนะฮะแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์ป้าคนนึง
อ่าฮะ อ๋อสัมภาษณ์ชาวบ้านแถวนั้น
เออ ใช่แล้วเขาก็เหมือนบอกว่ามันเขาเรียกอะไรอากาศมันเสีย
อืมมลภาวะไม่ค่อยดี
ใช่เขาเลยแบบมันเป็นแบบมันเป็นแบบไอ้ปัญหามีข่าวออกครับก็เลยคิดว่าจะทำ
อ๋อ
อ่าป้าย
เป็นป้าย
อ่าให้ความรู้ของคนด้วย
อ๋อ
อ่าให้ทั้งความรู้ ให้ทั้งอ่า ความรู้แล้วก็
ป้ายแผ่นพับพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ทำจะทำแผนภาพด้วย
แจกแจกให้กับ ให้คนทั่วไป
รัฐบาลให้เขามี ความรู้ทางด้านนี้ว่าข้อเสียของการเผาป่านะฮะ
เสียยังไง เขาจะระวังไงเขาจะรู้วิธีการ รับมือยังไงครับ
รู้วิธีการรับมือยังไงเหรอฮะ
จะรู้วิธีการในการทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม อ่าแล้วแล้วมีอะไรที่เพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีมีฮะมีก็ว่าจะทำป้ายไวนิล
ออกไปไวนิล
อ่าทำเป็นแบบเหมือนเป็นเบอร์โทร ให้ให้เขาแจ้งได้
อ่า อ่า
จะใช้เบอร์ที่แบบ สี่ตัวที่เขาเอาไว้แบบ
อ๋อเป็นเบอร์ของศูนย์บริการของเขา
ใช่ใช่ใช่เพราะมันง่ายคนเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันเห็นแล้วแบบ มันจำได้
อ๋ออ่า
มันโทรง่ายอ่า
อ่า
เออแล้วก็ เรื่องป้ายไวนิลนี่ก็อ่าเราจะออกแบบเองเพราะเราอยู่สาขา ซี จี
ใช่จี
อ่าคอมคอมพิวเตอร์
กราฟิก
กราฟิกและมัลติมีเดีย
อ่ามีเดียเออ
ใช่ เราจะออกแบบไวนิลเอง
ออกแบบเองเลยแล้วก็
ใช่เราจะออกแบบไวนิลเอง
เอาละครับแล้วเราจะมีวิธีการดำเนินการยังไงต่อไปไปติดตามกันช่วงหน้าครับ
สามชามาแล้วลานแก้วมาเฝ้าหน้าจอ นั่งดูแล้วหัวเราะตัวงอกับตลกตัวพ่อที่คนรอทั้งบาง
คาราบาวมาแล้วนี่เจ้าแก้วคอนาได้ดูบ้างแย่งรีโมทเปลี่ยนช่องแล้วนั่งฟังสนุกกับเพลงดังๆวานิพกพเนจร
นาลานดื้อรั้น รัดกันอยู่หน้าทีวี เจ้าแก้วชักเห็นท่าไม่ดีรีบขยับตัวหนีปรีไปฟ้องยายพร
ยายตะโกนไอ้ลูกหมา ด่าไอ้นาแล้วครกก็บินวน หยุดตะหมักยายลุกมาสั่งสอนผลัดกันดูคนละตอนเสร็จแล้วนอนไวไว
หลานชอบแก๊งสามชา นาอาชอบคาราบาวสองวงยืนยงมายืดยาวสร้างความสุขทุกคราวให้กับชาวบ้านไทย หลานชอบแก๊งสามชา นาอาชอบคาราบาวนาหลานฝันอยากมีสักคราวอยากเจอคาราบาวแก๊งสามชาตัวเป็นเป็น
สามชามาแล้วคิวเจ้าแก้วได้ครองทีวีพอเลี้ยวไปนะหาด้วยทุกทีแต่ยายพรนะสิคำจนมากระเด็น
คาราบาวมาแล้วเจ้าแก้วเองพักนะจะเต้นเพลงสนุกเจ้าหลานก็โยกเอ็นพอบัวลอยขึ้นเล่นยายลุกเต้นตาม
ครับสวัสดีครับก็สำเร็จไปแล้วหนึ่งโครงการนะครับสำหรับโครงการรณรงค์ไฟป่านะครับ แล้วเราตอนนี้เราจะไปถามความรู้สึกของทุกคนกันว่ารู้สึกยังไงกับโครงการนี้นะครับ อ่าคนแรกเลยครับอ่ารู้สึกไงกับโครงการรณรงค์ไฟป่าครับผม
ก็ดีครับจังหวัดพะเยานะฮะพูดถึงเรื่องหมอกควันก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ ก็ได้ทำโครงการนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับบางชาวบ้านอาจจะลดจำนวนการเผาป่าลงครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปดูคนต่อไปกันนะฮะ
ก็รู้สึกดีนะครับ ได้ช่วยลดไฟป่าแล้วช่วยสัตว์ที่โดนอุบัติเหตุจากไฟไหม้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมผมก็รู้สึกดีนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ
ครับผม
ครับผมครับ
คนต่อไปเลยฮะ
รู้สึกดีครับช่วยลดมลพิษมลภาวะทางอากาศครับผม
ครับ
ก็ก็ดีนะครับ เพราะว่าชาวบ้านจะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟป่าครับ จะได้ไม่เผาป่ากันเยอะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ดีนะครับที่
ดี
โปรเจกต์นี้ดีมากนะครับที่ทำให้พวกผมได้รู้เกี่ยวกับป่าไม้ต้องรณรงค์รักษาไว้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ร้อนนะฮะ ขยะก็เยอะกว่าเนาะ
นี่เป็นไงล่ะสุดยอด
ขอบคุณมากนะครับ
ว่าเลย
รู้รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือป่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภูมิใจเหมือนกันครับผมแบบได้ช่วยโลกช่วยป่าช่วยชาวบ้านแบบให้ความรู้ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณโปรเจกต์นี้นะครับผมที่ช่วยให้เราได้มีส่วนร่วมในการช่วยโลก ช่วยโลกช่วย
ช่วยโลก ช่วยชุมชน
ชุมชนครับผมช่วยชุมชนพวกแบบเนี่ยครับคือผมก็รู้สึกดี
รู้สึกภูมิใจ
ใช่ครับใช่
ครับผมครับทุกคนก็มีความรู้สึกความเห็นเหมือนกันก็คือทุกคนภูมิใจครับที่ได้รับการทำงานการทำโครงการครั้งนี้ครับอ่าทุกคนสามสี่ รักนะพะเยา บ๊ายบาย